สนับสนุนโดย Genesis Men Serum การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งมากว่า 3 ปี ที่นิตยสารชั้นนำต่างๆ ให้การยอมรับ สนใจโทร 02 290 0999 02 305 9696
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ประหวาคร
สวัสดีค่ะน้อังเกมค่ะ
บ สวัสดีครับแฟนๆรายการทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
G Space Red Beat ค่ะ
G Space Red Beat นะฮะวันนี้เราก็แหนสีสันสดใสนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้นะหลังจากที่เรานั่งมาบ้างเนาะเราก็เปลี่ยนบรรยากาศมายืนบ้าง
ใช่ เออยืนบ้างอะไรบ้างเพราะว่านั่งก็
ปวดใช่ไหม
ตัวใหญ่ไงปวดลงปวดหลังก็ยืนบ้างอะไรบ้าง
นี่ยืนก็กลัวจะเข้ากล้องไม่เต็มนะไม่ใช่อีกคนนึงตัวก็ไม่เล็กนะ
<laughs> คือดิฉันกลัวดิฉันตัวล้นกล้องไง <laughs> ก็เลยต้องมายืนอยู่ฝั่งนี้
ไม่เป็นไรเกมแบ่งพื้นที่ให้
<laughs>
นะฮะรายการของเรานะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคย ทุกวันจันทร์
ใช่แล้ว
ทุกวันนะฮะแล้วก็วันนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
จนถึง 4 ทุ่มครึ่งนะฮะ
ใช่ซึ่งวันนี้พิเศษสุดๆเป็น
ครับ วันนี้เป็นวันพุธ
ใช่วันพุธเป็น G อะไรนะ
ครับ
Beauty G Space ใช่
G Beauty นะฮะ
G Beauty G Space
ครับเพราะว่า
อ่าฮะ
วันจันทร์นะฮะเราก็จะยกพื้นที่ให้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องของความรักนะครับ
ใช่
ได้ปรึกษาปัญหาความรักกับเรานะฮะ
ถูกต้องวันอังคารก็จะเป็นเหล่านายแบบมาแซบกับพวกเราใช่ถูกต้องค่ะ
สุดเสียวสุดเซ็กซี่นะฮะ และวันนี้นะครับ
<laughs>
ความรักก็ต้องสดใสแล้วนะครับ
ใช่
เซ็กซี่เนี่ยก็ต้องให้ข้างในของเรากระชุ่มกระชวยนะฮะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นครับความงามภายนอกนะฮะก็ต้องมาที่วันพุธนะฮะเราจะมีเคล็ดลับความงามนะครับที่คุณอยากจะหล่ออยากจะสวยเหมือนเซเลบนะวันนี้เราจะมีเคล็ดลับต่างๆที่จะมาฝากคุณผู้ชมในทุกๆวันพุธ
ถูกต้อง ใช่แล้ว ได้ก่อนอื่นเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรานั่นคือเจเนซิสค่ะใหญ่แข็งทนนะคะ
นะฮะ ครับ ครับ
เพราะว่าทุกปัญหาเกี่ยวกับน้องชาย
ครับ ครับ
ของผู้ชายเราเนี่ย
ครับ
รับรองว่าถ้าใช้เจเนซิสไปรับรองทุกปัญหานั้นจะคลายไปทันทีค่ะ
แน่นอนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้องชายคล้ำ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
อยากต่อรอบสองรอบแรกเสร็จแล้วเอ๊ะแต่แฟนเรายังอยากต่อรอบสองอยู่เลย
สองอือฮึ ใช่ค่ะก็เจเนซิสก็ช่วยได้หรือว่า
นะฮะหรือว่า น้องชายอยากจะมีขนาดใหญ่กว่านี้
จะเป็น ถูกคือไม่พอใจในขนาดไงคือมันเล็กเกินไป
ใช่ ใช่นะครับ
คู่นอนของเราไม่พอใจก็ใช้เจเนซิสไปค่ะรับรองว่าเพิ่มขนาดของท่านได้อย่างแน่นอนนะคะหรือว่าน้องชายมีกลิ่นอะไรอย่างนี้ช่วยได้
ครับ อ่า
นอกจากนั้นยังเป็นสารหล่อลื่นด้วยก็คือก่อนจะมีเพศสัมพันธ์ก็สามารถนวดก่อนประมาณ5นาทีรับรองว่า
ครับ ครับ
เซ็กของท่านจะ สุขสันต์หรรษามาก
จะสุดยอดแน่นะฮะรับรองว่าคืนนี้สวรรค์ชั้น7รอท่านอยู่
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
นะฮะ
สนใจโทรมาเลยค่ะที่ 022900999 ค่ะ
2900999 นะครับและ
20 สายแรกเท่านั้นนะคะที่ได้ราคาพิเศษเท่าไหร่คะน้องเกมราคาพิเศษของเรา
ครับ 3,180 บาทจากราคาปกติเท่าไหร่ฮะ2กล่องเนี่ยเราขายอยู่ที่
ใช่
4,400 บาทนี่เราลดมาถึง 1,220 บาทเลย
ใช่เรียกว่าคุ้มมาก นอกจากนั้นนะคะเรายังแถมเนี่ยค่ะเจเนซิสเมเซรั่มไปอีก1กล่องนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ครับ โอ้โหสุดยอดมากนะฮะ
ใช่ คุ้มมาก
เรียกว่าลดราคาไป 1,220 บาทแล้วยังแถมอีก1กล่อง
ๆใช่ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นโอ้โหเรียกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นยกหูขึ้นมาค่ะ
สุดๆไม่พลาด แน่นอนนะครับ
แล้วโทรเข้ามาที่เบอร์
ครับ
022900999 ค่ะ
0999 นะครับทีนี้อยากจะรู้แล้วพี่ประวาฮะว่าใช้แล้วเนี่ยมันใหญ่แข็งทนเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีส่วนประกอบอะไรมันจะมีสารเคมีหรือเปล่าใช้แล้วจะมีสิ่งตกค้างในร่างกายหรือเปล่าบางคนกังวลไงฮะ
ค่ะ อ่าใช่ ถูก อ่า ใช่บางคนกลัวไงว่าเอ้ยใช้ไปมันจะมีสารตกค้างหรือเปล่ามันส่วนผสมทำมาจากอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความสงสัยกันเพราะฉะนั้นเรามี
ใช่ ฮะ ใช่ครับ ครับ ครับ
VTR ส่วนผสมให้ดูกันค่ะไปดู
ครับ
VTR กันค่ะ
มีส่วนผสมเช่น 1. ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ 100% ไม่มีส่วนผสมของยาชาหรือน้ำหอมในการแต่งกลิ่น เพราะฉะนั้นคุณสามารถมั่นใจได้ถึงความปลอดภัยอย่างแน่นอน 2. มีสารสกัดจากกวาวเครือแดง เป็นสมุนไพรที่มีฮอร์โมนเพศชายมาก ช่วยบำรุงฟื้นฟูสุขภาพเพศชายให้ดีขึ้น ช่วยให้อวัยวะเพศขยายใหญ่ขึ้น และแข็งตัวได้นานกว่าปกติ โดยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดจึงสามารถกลับมาแข็งตัวได้บ่อยขึ้น เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่ง จะช่วยให้อสุจิแข็งแรงขึ้น 3. สารสกัดจากกระชายดำ ช่วยกระตุ้นประสาทความไวต่อสัมผัส หรือสิ่งเร้าทางเพศ บำรุงกำลังให้กระชุ่มกระชวย และช่วยบำรุงฮอร์โมนเพศชาย 4. สารสกัดจากโสม ช่วยบำรุงระบบสืบพันธุ์ของร่างกาย บำรุงกำลัง และช่วยเสริมฮอร์โมนเพศชาย มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ 5. สารสกัดจากใบแปะก๊วย ช่วยระบบไหลเวียนของเส้นเลือดฝอยทำให้หลอดเลือดขยายตัว และ 6. สารสกัดใบบัวบก ช่วยขยายหลอดเลือดและกระชับผิว สำหรับ 5 เหตุผลที่คุณผู้ชายต้องเลือกใช้เจเนซิส เมื่อใช้เป็นประจำ น้องชายจะใหญ่ถาวรไม่หดซ้ำ ขจัดกลิ่นอับไม่พึงประสงค์ และทำให้น้องชายสว่างไม่คล้ำ ใช้กวาวเครือมากกว่าชนิดอื่น 3 เท่า เนื้อเซรั่มผลิตด้วยระบบนาโน ซึมซับทันที บรรจุด้วยระบบสูญญากาศ คงคุณค่าจนหยดสุดท้าย
นะครับสุดยอดมากสำหรับส่วนประกอบของ
อืม
Genesis Men Serum นะฮะ
ใช่ เรียกได้ว่ามาจากธรรมชาติล้วนๆเลยทีเดียวท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะ
ครับ ครับ นี่นะฮะความเลิศหรูของ
อือฮึ
Genesis Men Serum นะครับเริ่มตั้งแต่กล่องเลยโอ้โหนี่ฮะดู
ใช่ค่ะบรรจุภัณฑ์ที่แน่นหนามากเขามี3 ชั้นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
นี่
นี่นะครับสวยมากกล่องของเขานะครับ
สวยมากบรรจุกล่องสวยมากเปิดมาก็จะเจอนี่ก่อนเป็นแม่เหล็กนะคะแล้วก็เปิดมานี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเจอกล่องนี้นะคะเป็นกล่องสุญญากาศนะคะใช้หยดจนหมดสุดใช้หมดจนหยดสุดท้ายค่ะท่านผู้ชมเรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว
ครับ ฮะ ครับเนื้อเจลเนื้อเจลของ
อ่ะ
Genesis นะครับก็เป็นเจลใสๆนะฮะเรียกว่าบางๆ
ใช่
เรียกว่าเหมาะกับการนวดถูอวัยวะเพศของเรานะฮะ
ใช่ ถูกเป็นนาโนเซรั่มนะครับท่านผู้ชมอ่ะมาอ่ะถือไว้ก่อนคุณเกมถือไว้
สุดยอด ครับ ครับ
ถ้าผู้ชมสนใจก็อย่าลืมโทรเข้ามาที่ 022900999 นะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยนี่รีบโทรเลยนะเดี๋ยวนี่โทรมาปุ๊บอ้าว20สายแล้ว
2900999 นะครับ
เออเพราะฉะนั้นต้องรีบก่อนนะต้อง
คือ ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับ Genesis Men Serum ของเรานะครับขายดีเป็นอันดับหนึ่งซึ่งกินระยะเวลามา
ใช่ ใช่
4 ปีแล้วจากนิตยสารชั้นนำหลายๆนิตยสารชั้นนำทั่วไปด้วยไม่ว่าจะเป็น
ถูกค่ะ
Attitude
อ่า
นะฮะมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็อะไรนะแม็กซิคนนี้สาวผู้หญิงอะค่ะดิฉันไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ <laughs> ดิฉันดูแต่นิสาวผู้ชายคือแน่นอนคือเลย attitude เปิดไปดูเลยจะเห็นว่าเจเนซิสของเราอยู่ในนั้นนะคะเรียกได้ว่าขายดีมากๆอ่ะ
ครับ ครับ คือถ้าไม่ดีจริงนะฮะเรียกว่าไม่เป็นอันดับ1 4 ปีซ้อนแล้วนะครับ
ใช่ อยากลองก็โทรกันเข้ามาค่ะอ่ะ
นะฮะ ครับช่วงนี้เราเข้าสู่ประเด็น SMS ในวันนี้นะครับที่วัน่นี้เราก็จะมีคำถามหรือว่าประเด็นเนี่ยที่อยากจะรู้ว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรและก็ให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับร่วมส่ง
ใช ใช่ค่ะ
SMS เข้ามาพูดคุยกับหน้าจอของเรานะครับประเด็น
ใช่ค่ะ
SMS ในวันนี้พี่ประหวาเชิญเลยครับ
ประเด็นวันนี้นะคะ
ฮะ
ระหว่าง คล้ำเข้มกับขาวตี๋เนี่ยคุณจะเลือกแบบไหนเพราะอะไร
คล้ำเข้มใช่ไหมฮะ
คล้ำเข้ม ขาวตี๋อยู่ตรงไหนคะ
คล้ำเข้ม คล้ำเข้มผมก็ได้อยู่มั้งขาวตี๋อะ
อ้าวเหรอ
คล้ำเข้มเอางี้ดีกว่าระหว่างพี่ปาวากับผมคุณผู้ชมเลือกใคร
นั่นไง
นี่เรามีพรีเซนเตอร์ให้
มันใช่ไหมมันใช่ไหมประเด็นของเราระหว่างคล้ำเข้มหรือขาวตี๋เนี่ยคุณผู้ชมเลือกอะไรเพราะอะไรนะคะ
ครับ
ใช่
ร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในรายการของเรานะครับจะโทรเข้ามาหรือว่า SMS ก็ได้นะครับโทรเข้ามาที่ 9605022 นะครับหรือ 029605088 นะครับหรือว่าท่านใดที่ไม่กล้าโทรอาจจะพูดไม่ชัดหรือเปล่าอาจจะอายนะก็ส่ง
อ่า อืม ใช่ค่ะ
SMS เข้ามาแทนก็ได้นะครับที่ 4247276 นะครับแค่นี้ความคิดเห็นของท่านก็จะมาถึงหูเรามาถึงตาเรา
ส่งกันเข้ามา ถูกต้องค่ะวันนี้เขาชื่อตอนว่าอะไรนะ
ครับ Beauty G Secret G Space
G ส G Beauty G Space
มันเป็น Secret ด้วยพี่ประวาฮะเพราะว่าถ้าไม่
อ่ะ
Secret จริงๆถ้าไม่เป็นเทคนิคระดับสุดยอดเนี่ยเราจะไม่มาเอาโชว์ใน G Space แน่นอน
เพราะฉะนั้นเรามีชื่อตอนให้ดูกันก่อนใช่ไหมมีพงมีเพจให้ดูนะไปดูกันค่ะท่านผู้ชม
นะฮะ ใช่ ครับ ครับ
เห็นกันไหมคะว่าตอนวันนี้พิเศษมากๆเลยใช่แล้วเพราะแล้วในวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญพิเศษมากๆใช่เขาเป็นหมอผู้เชี่ยวชาญเลยนะ
ครับ ครับ โอ้โหต้องบอกว่าแขกรับเชิญวันนี้ฮะวันนี้มาเนี่ยต้องยกให้คุณหมอท่านนี้เลยไม่ว่าจะเป็นความหล่อ
อือหือ ใช่ อ่า
ความที่เรียกว่าบุคลิกดี
อ่า
นะฮะหน้าอ่อนกว่าวัยหน้าใส
หน้าใส ถูกต้องค่ะผิวพรรณดีโอ้โหทุกอย่างดีหมดค่ะเป็นทั้ง
โอ้โห หุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะ
นอกจากนั้นนะคะนอกจากเชี่ยวชาญแล้วเขายังเป็นคอลัมนิสต์ของนิตยสารวู
ครับ ฮะ
Magazine อีกนะคะท่านผู้ชม
โอ้โหนะฮะ
<laughs> ใช่แล้ว
รวมถึงนะครับเป็นเจ้าของคลินิกชื่อดังด้วยนะฮะเรียกว่าโปรไฟล์เนี่ยสุดยอดมาก
ใช่ ถูก
แล้วพี่ประวัติสงสัยไหมฮะว่ากว่าที่เขาจะ
อือหือ
มีโปรไฟล์ดีแบบนี้มีทั้งหุ่นดีมีทั้งหน้าตา
หน้าตาดีบุคลิกภาพด
ดี มีทั้งผิวพรรณีดีเขามีเคล็ดลับอะไรทำไมถึงได้เรียกว่าวิเศษขนาดนี้
อ่า อ่าวันนี้แหละค่ะเราจะได้รู้กันเพราะเราคว้าตัวคุณหมอมานั่งกับเราที่นี่แล้วค่ะ
โอ้โห ฮะ ใช่นะครับและคุณผู้ชมนะจะได้เห็นนะครับว่าที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นจริงแน่นอน
อือหือ ใช
นะฮะแล้ววันนี้ก็จะได้รู้เคล็ดลับที่คุณหมอท่านนี้นำมาบอกคุณผู้ชมด้วยว่าเป็นอะไร
่ ค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณหมอเป็นใคร
ฮะ ครับ
ไปชมวิทยาค่ะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นใครค่ะ วันนี้ GSpace Redbeat ขอต้อนรับนายแพทย์ประจำคลินิกความงามหลายแห่ง ทั้งที่เป็นเซเลบและคอลัมนิสต์ประจำหนังสือ Woo Magazine เขาคนนั้นคือหมอบิ๊กเศรษฐวินสัจพรเทพค่ะ
ขอต้อนรับนะครับหมอบิ๊กเศรษฐวินสัจจพรเทพค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
สวัสดีเกมโก
่ะ
สวัสดีครับหมา
สวัสดี
คุณแม่สวัสดีค่
มีฮะ
ประวัติสวัสดีหมอบิ๊กค่ะ
ะ
สวัสดีแฟนๆ G-Space Red Beat
ครับโหวันนี้นะฮะ
หายไป 2 วันคิดถึงเหลือเกิน
ครับ
และมี SMS มาถามแม่หายไปไหน แม่บอกไปคว้ากูรูความงามมาค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
กูรูความงาม
มีไปหามาจากไหนฮะระดับนี้
ฮะ อุ้ยเขาเดินไปไหนออร่ามาดูไกลๆอุ้ยตายแล้วออร่าปรากฏเถอะกูขับรถไป
ใช่
อืม
หาออร่าที่นั่นก็เจอเขาจริงๆ
พูดตายแล้ว โอ้โห
ขอต้อนรับเป็นทางการนะคุณหมอสวัสดี
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยากจะให้คุณหมอนะคะ
สวัสดี
ช่วย ผู้เป็นกูรูเรื่องความงามทำงานที่ไหนบ้างคะบอกแฟนๆ G-Space Redbeat นิดนึง
ค่ะ
ตอนนี้ทำอยู่ที่บุฟเฟ่คลินิกครับอยู่ที่ชิดลมครับผม
ที่ฮิตๆอยู่ขนาดนี้ใช่ไหมคะที่ว่าเก้งกวางบางทีไปจิ้ม24
ชิดลม
ชั่วโมง
ใช่ครับผม
24 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่า
นี่มึงไม่ได้มึงต้องไปตี
สุดยอดมาก
3คืน3ตายโหงตายเฮี้ยนเนี่ย
ๆตายโหงตายเฮี้ยนค่ะสำหรับหนูนะคะ
นี่ไม่แต่หมอคะอย่างอีนี่มันเฮี้ยนนะคะยังไม่ได้ตายอืดแล้วค่ะ
พี่ประวาฮะ
เขาเรียกว่าเป็นหุ่นอบอุ่นค่ะคุณแม่
อายากัดเลยค่ะให้แขกคุยบ้าง
พี่ เคล็ดลับความงามพี่นะก่อนที่พี่จะมาหาหมอบิ๊กเนาะ
อืม
เวทีสูงอยู่ฮะพี่ประวาฮะกระโดดลงก่อนเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือคุณหมอเนี่ยทำงานเป็นจบด้านความงามโดยตรงเป็นหมอแท้นะคะไม่ใช่หมอกำมะลอ
ครับ อ่าฮะ
อ่า
เป็นจบด้านความงามโดยตรงต่างๆมากมายและเป็น
ครับผม
ครับ
คอลัมน์ใน magazine ชื่อ
Who Magazine ฮะ
magazine ไฮโซด้วย
ใช่ฮะ
ครับผม
แสดงว่าคลุกอยู่กับความสวยความงามนี่เยอะ
ครับผม
ทุกวันนี้ชาวจีนและผู้หญิงผู้ชายเนี่ยให้ความสำคัญการทำเขาเรียกว่าจิ้มจิ้มอ่ะปุ๊บปุ๊บเป๊ะอ่ะ
อ่า
ครับ
ครับผม
โบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมเยอะแค่ไหนฮะหมอ
คือความจริงเนี่ยความงามเนี่ยถือเป็น เรียกว่าอะไรเป็น privilege นะฮะเป็นเอกสิทธิ์ถ้าเรามีหน้าตาที่สามารถขายได้นะฮะและทุกคนชื่นชอบเนี่ย
ครับ ครับ
เวลาเราไปทำงานหรือดีลงานกับใครเนี่ยมันก็ง่ายขึ้น
มัน first impression ใช่ไหม
อืมใช่ฮะ
ใช่ครับผม
ล่ะเวลาเจอใครปุ๊บโอ้เอาเลยกูโง่หรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน แต่บางคนไม่สวยใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าไม่สวยไม่โดดเด่นก็ต้องใช้ความสามารถแบบ
คือหน้าตาดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งอ่ะ
present เยอะ
คือ
ฮะ
เห็นจากในรูปโปรไฟล์ของคุณหมอเนาะมีทั้งดารามีทั้งเซเลบเนี่ยมาใช้บริการคุณหมอเยอะมากนะฮะ
ครับผม
ฮะ
คือเรียกว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยไม่ดีจริงเนาะเขาคงไม่เดินเข้ามาหาคุณหมอนะฮะแล้วก็พวกดาราเนี่ยก็จะใช้
อืม
ด้านพวกนี้นะครับที่
ครับผม
ต่อยอดงานคุณแม่ฮะ
เออฮะ
คือต้องมีเบื้องต้องมีเทคนิคดีๆแบบนี้นะเขาถึงจะเรียกว่าไปสู่อีกระดับหนึ่งได้ด้วยเทคนิคตรงนี้
คือมันแตกต่างจากศัลยกรรมยังไงเพราะว่าศัลยกรรมนี่คือการเลื่อยเอาออกเซาะออกแต่อันนี้คือ
เออมันแตกต่างยังไงคะ
ครับผม
นวัตกรรมใหม่คือแบบฉีดไปปั๊บ
อ่า
อืม
สารต่างๆเนี่ยมันก็
ใช่
ชั่วข้ามคืนเลยมันแตกต่างกับศัลยกรรมไงครับคุณหมออันนี้ให้ความรู้ความกระจ่างกับชาว G-Space นิดหนึ่งฮะ
ครับผมคือ
ครับ
ว้าย
คุณแม่
ขอโทษนั่งตกนั่งดัดจริตขอโทษครับคุณผู้ชมค่ะอ่ะ
ครับผมคืออย่างตัวผมเนี่ยจะเน้นเรื่องการฉีดมากกว่าเพราะว่าตอนเนี้ยเทรนด์ที่มาของในโลกปัจจุบันเนี่ยก็คือทำยังไงก็ได้ให้คนที่รับบริการทางความงามเนี่ยเจ็บตัวน้อยที่สุดแล้วก็ใช้เวลาพักฟื้นน้อยที่สุดนะฮะ
ครับ ครับ
ตอนนี้เราก็เลยมีเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดออกมามากนะฮะมีวิธีการฉีดหลายๆแบบที่เข้ามาทดแทนการผ่าตัด
ฮะ
แล้วมันได้ผลเร็วไม่เจ็บตัวไม่เจ็บกระเป๋า
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ คือได้ผลในระดับหนึ่งนะฮะ แต่คือบางอย่างเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยก็ อาจจะต้องทำ ถ้าเกิดสมมติว่าในคนที่มีเหมือนกับความอาการมากอย่างเช่นพวกที่มีใบหน้าหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยครับผม แต่บางอย่างเนี่ยการฉีดก็ดีกว่าการทำศัลยกรรม
ครับ
อ่า
ก็ขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อ
อ๋อ สมัยก่อนเนี่ยถ้าหน้าเหี่ยวและมีตีนกายคือสมัยก่อนคือต้องสมัยก่อนเราเด็กๆเราต้อง
เรา
ครับ
เอาไปกรีดหน้าแล้วดึงเย็บไปข้างหลังอุ้ยน่ากลัวเนอะเดี๋ยว
อู้อันนั้นน่ากลัว
ใช่ฮะ
นี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ปุ๊บ
มากเลยค่ะ คือฉีด
แค่ฉีด
เดี๋ยวนี้ ใช่อาจจะฉีดหรืออาจจะเป็นการร้อยก็อาจจะทำให้
ร้อย
อ๋อ
หน้าตึงขึ้นมาได้ครับผม
และนี่
อืม
ค่ะ
แหละครับคือที่มาของรายการ G-Space Red Beat วันนี้นะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนรายการที่ดูแล้วเนี่ยอยากมีความรู้เรื่องการร้อยไหมโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ยวันนี้คุณหมอมาอยู่กับเราแล้ว
ครับ ครับ
ยกคลินิกไว้ที่หน้ารายการ
ใช่
G-Space Red Beat
ครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นค่ะสิ่งที่ง่ายที่สุดคือคุณยกโทรศัพท์มาเลยถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความงามปรึกษาค่ะหน้าผมจะร้อยกี่เส้นปรึกษาค่ะผมจะฉีดกี่ครั้งดี
อ่า
เพราะว่าการฉีดผิดหนึ่งอย่าลืมว่าการฉีดเข้าไปยังเข้าไปกล้ามเนื้อ
อ่า
ครับ
ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญไม่มีฝีมือไม่ชำนาญการจริงตายได้ใช่ไหมครับหมอ
โอ้
มีสามารถมีภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราฉีดอะไร
อ๋อ
อย่างนี้นี่มันฉีดอะไรคะ
เออ
มันอืดเอาอืด
<laughs> หนูเรา
อย่างนี้
เอา
คงต้อง
ถ้าเกิดจะไม่ ให้ตายต้องฉีดฟอร์มาลีนเท่านั้นนะ
โอ้
นั่นไงก็คือต้อง
ย
ในปริมาณมากนะครับเพราะดิฉันตัวใหญ่
ค่ะ
<laughs> หนูอยากจะรู้อ่ะคุณหมอ
นี่ ปริมาณมากแต่ขนาดโลก็ต้องใหญ่ตามนะนี่ม้วนไม่ได้เลยนะคะ
เออ <laughs> เออหนูอยากจะรู้ว่าแบบมีวิธีเลือกโบท็อกเลือกฟิลเลอร์กันยังไงครับเพราะว่าสมัยนี้มันมีเยอะมากเลยพวกโบท็อกของเยอรมันบ้างญี่ปุ่นบ้าง
วันนี้
ครับผม
พวกอเมริกาอะไรเงี้ย
อย่าก้มค่ะอย่าลูกค่ะเดี๋ยวคุณดูเขาจะหาว่าดูไม่เป็น
ครับ
professional ค่ะอย่าก้มค่ะลูก
<laughs> นั่นแหละค่ะหนูก็เลย
วันนี้อีนี่เกิดสถานการณ์นะคุณผู้ชมค่ะมันเขาเรียกว่า the show must go on มาก
คุณแม่คือเข้าใจว่าตื่นเต้นนั่งข้างคุณหมอ
อ่า
เอ
ไง
อ
เออเข้าใจเข้าใจพี่ปาหวา
นั่นแหละเขามีวิธีเลือกกันยังไงคะ
ครับผม
ฟิลเลอร์ต่างๆเงี้ยค่ะมันมีหลายที่มากๆค่ะ
พูดถึงเรื่องโบท็อกก่อนแล้วกันนะฮะวันนี้เรามีโบท็อกมาให้ดูหลายยี่ห้อเหมือนกันนะฮะแต่
ครับ
ใช่
ว่าวันนี้จะไม่ได้พูดถึง
บางคนยี่ห้ออะไร
ใช่เราไม่ได้มาโปรโมทแต่ว่าก็มีไม่ดูหลายยี่ห้อเลยนะฮะ
อืม อ่า ค่ะ
ก็คือโบท็อกเนี่ยก็มีจากหลายประเทศเลยนะความ
ค่ะ
ครับ
จริงแล้วโบท็อกเป็นชื่อยี่ห้อ
อ๋อ
อ๋อ
มันเป็นชื่อยี่ห้อของโบท็อกอเมริกาซึ่งเป็นคนที่ผลิตเจ้าแรก
เหรอฮะ อ๋อ ครับ
นะฮะก็เลยเรียกว่าโบท็อกซ์แต่ความจริง
อ๋อค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถามนิดนึงนะครับผู้ชมค่ะบางคนว่าเวลาไปจะฉีดเงี้ยโบท็อกโบท็อกโบท็อกของเกาหลีของอเมริกาของฝรั่งอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผม
แล้วคุณจะเลือกยังไงสังเกตยังไง
ใช่
อันไหนเกรด A เกรด B คุณหมออันนี้ราคา
ฮะ
G-Space Redbeat SMS มาถามค่ะ
ครับผม
ก็ตอบนิดนึง
คือในความเป็นจริงเนี่ยมันขึ้น คือหมอจากการผลลัพธ์นะฮะที่ฉีดนะฮะจากหลายยี่ห้อเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยออกมาใกล้เคียงกันก็คือเห็นริ้วรอยดีขึ้นนะฮะหน้าตึงกรามเรียวเล็กลงนะฮะ
ครับ ครับ
ก็คือผลลัพธ์เนี่ยคล้ายเคียงกันนะฮะแต่ว่า โบท็อกบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะมีการเคลมในเรื่องของการทำให้โบท็อกบริสุทธิ์
ครับ
บริสุทธิ์หมายความว่าจะไม่มีสารแปลกปลอมเข้ามา
ครับ
พอไม่มีสารแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยทำให้เรามีโอกาสที่จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโบท็อกที่น้อยลงทำให้เรามีโอกาสดื้อโบท็อกน้อยลง
อืม
ค่ะ
ครับ
คำว่าดื้อโบท็อกเนี่ยก็หมายความว่าถ้าเราฉีดไปในอนาคตถ้าเราดื้อแล้วเนี่ยฉีดไปยังไงก็ไม่ได้ผลก็คือเหมือนกับว่าถ้ามุติเราใช้ของที่อาจจะแพง นะฮะ
ฮะ
ฉีดไปถ้าเกิดดื้อแล้วก็ไม่ได้ผลอย่างเงี้ยคือเขาก็เคลมว่าถ้าเกิดของของเขาเนี่ยดีกว่ายี่ห้ออื่นตรงนี้
อืม
แต่ถามว่าที่เราฉีดมาเนี่ยเรายังไม่ได้เจอคนที่ดื้อโบท็อกซ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ
ครับ
อาจจะเป็นอังกฤษหรือเป็นอเมริกาหรือเกาหลีก็ยังฉีดก็ยังได้ผลอยู่
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไปดูเนี่ยเราไปคลินิกแบบหนึ่งต้องปรึกษา
อืมค่ะ
ครับผม
ก็ต้องขอดูกล่องดู product ใช่ไหมบางคนเนี่ยควรจะนิดหนึ่งข้อแรกคือ
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ไปคลินิกปรึกษาคุณหมอแล้ว
ครับผม
ครับ
หนูต้องกี่ซีซี
ครับผม
ปริมาณเท่าไหร่แล้วยี่ห้อไหนดีวิธีการสังเกตข้างกล่องควรจะมีสังเกตอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ครับ
ครับผมคือหนึ่งก็คือต้องดูเรื่องของความ เรียกว่าอะไรฮะความมาตรฐานของกล่องนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ากล่องบางยี่ห้อที่หมอเคยเห็นก็คือมันการพิมพ์ต่างๆมันดูเหมือนแบบ
อืม ไม่มีตัวนูนไม่มีอะไรเงี้ยอืม
ใช่ครับคือเหมือนพิมพ์มาเหมือนเล่นๆคือเหมือนคำของปลอมขึ้นมานะฮะแล้ว
อืม ครับ
อ๋อ
ดูข้างกล่องอาจจะเขียนว่าจะมีเขียนว่าเป็น มันจะเป็นยาควบคุมแล้วก็ต้องมีชื่อบริษัทที่นำเข้า
ครับ ครับ
นะฮะ
มีสังเกตไหมฮะมีกล้องใน insert ดู
มีตรงสังเกตไหมคะว่าตรง
ก็อาจจะมี
อืม
ไหน
เดี๋ยวนะฮะก็อาจจะมี
นี่อีนี่หิวนะเห็นแล้วหิวอยากกินนะคะสังเกตกินได้ไหม
นะครับผมก็อาจจะมีเรื่องของยาควบคุมพิเศษนะฮะแล้วก็พูดถึง
อ่ะ
อืม
บริษัทที่นำเข้า
ค่ะ
อ่ะกล้องซูมมาให้นิดหนึ่งค่ะวิธีการดูนะ
ซูมมานิดนึงนะคะ
G-Space Redbeat ค่ะ
อ่าดู
ก่อนที่คุณจะฉีดอะไรลงไปหน้าศึกษาคุยกับหมอให้ดีก่อนเ
นะครับผม
ใช่ค่ะ
สร็จปุ๊บขอดู product ขอดูยี่ห้ออ่ะสังเกตข้อแรกที่คุณหมอบอกคือหนึ่งคือ
ก็คือดูเรื่องของจะมีเป็นฉลากภาษาเหมือนเป็นภาษาไทยบอกอะฮะว่านำ
อืม
ครับ
เข้าโดยใครนะฮะแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์นะฮะ
อืม อืมที่ชัดเจน
ครับ
ใช่ฮะ
ที่สำคัญคือควรจะพิมพ์บนกล่องไม่ใช่แปะสติกเกอร์เอา
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเมื่อก่อนอาจจะมีแบบแปะสติกเกอร์เดี๋ยวนี้อาจจะเป็นประทับลงไปเลยพิมพ์ไปเลย
อืม คุณหมอฮะกรณีที่เราไปคลินิกแล้วเนี่ยบางทีคุณหมอไม่ได้โชว์
อืม
packaging ให้เราดูอะเราจะมีวิธี รู้ได้อย่างไรว่าสิ่งที่คุณหมอจะเอามาฉีดให้เราของจริงหรือของปลอมฮะ
อืม
อย่างนี้ยากแล้วเพราะว่า
อืม
ปกติโบท็อกซ์เนี่ยมันจะมาเป็นเหมือนเป็นมีสองแบบครับมี
เป็นขวด
ฮะ
สุญญากาศกับมีผง
อืม
ถ้าแบบผงเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบที่ไม่มาตรฐาน
ครับ
ค่ะ
นะจะเป็นสุญญากาศก็คือถ้าเกิดเรามองไปที่ขวดเนี่ยจะมองแทบจะไม่เห็นเลย
อืม
ครับ
ไม่เห็นว่ามีเนื้อยาอยู่ข้างใน
อืม อืม
อ๋อ
เราก็ต้องมีการนำ น้ำเกลือมาผสมนะฮะ
อืม
อืม
มันก็จะมีคนเคยโฆษณาว่าโบท็อกของร้านนั้นเนี่ยไม่ผสมน้ำเกลือซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะโบท็อก
ครับ
อืม
ทุกยี่ห้อเนี่ยต้องผสมน้ำเกลืออยู่แล้ว
เป็นตัว
เ
ฮะ
ผ่าน
พราะว่าใช่เพราะว่ายามันเป็นสุญญากาศ
ครับ
ถ้าไม่ผสมน้ำเกลือจะเอาสุญญากาศมาฉีดได้ยังไง
ครับ
เออ
อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
คือเอาเป็นว่าอย่างน้อยเนี่ย
ค่ะ
แต่
เราต่อให้เราไม่เห็นแพ็กเกจของ
แต่คือแต่คือเตรียมมาแล้วเนี่ยครับก็คือมันจะกลายเป็นเหมือนกับเป็นน้ำใสๆก็คือมองไม่รู้
ฮะ ไม่รู้ใช่ไหมฮะ
นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ผสมให้ดูต่อหน้าก็คือจะมองไม่รู้แ
ค่ะ
อืม
ต่ถามว่าจะมั่นใจได้อย่างไรก็คือเราอาจต้องใช้อาศัยถึง ดูว่าคนฉีดคือใครและคลินิกอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะฮะ
ครับ
มีชื่อตั้งไหมรับรอง
อา
ใช่
ดูต้องดู
อย่างงั้นจะดีกว่า
ชัดเจน
ความ
ใช่ฮะ
ใช่
มาตรฐานของคลินิก
ใช่ฮะ
ครับ
นั้นๆว่าเขา
ใช่ครับผม
แล้วโบท็อกเนี่ยเหมาะกับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้ายังไง
มีความมาตรฐานหรือเปล่า
อย่างไรใช่ไหมครับ
อย่างไรคะ
อืม
อย่างหน้าอีนี่ฉีดโบท็อกหรือร้อยไหมดีคะอ่ะอย่างแรกอ่ะวิเคราะห์เราสามคนเป็นตัวทดสอบก่อน
สามารถ
ค่ะ
อาๆฮะ
อย่างคนแรกค่ะปะหวาค่ะ
อ่ะหน้าหนูค่ะซูมมาเลยค่ะ
ซูมไปเลยค่ะ
นะฮะ
เริ่มพี่สมัยวิไลศักดิ์
อย่างนี้นะฮะก็อาจจะมีปัญหาอาจจะเรื่องความเรียวของใบหน้าใช่ไหมฮะอยากจะให้หน้าเล็กลงอาจจะมีการฉีดที่กรามบริเวณกล้ามเนื้อเคี้ยวข้างๆใช่ครับผมช่วงนี้นะครับ
เอาค่ะ เอาตรงนี้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้กี่ซีซี
โบท็อกเนี่ยเราจะเรียกเป็น unit นะฮะ
เอา unit
กี่ unit คะหน้าดิฉัน
แต่ น้ำอสุจิที่บ้านเรียกเป็นซีซีนะคะ ยังไงยังไงคุณหมออย่างนี้
ครับผมก็อย่างคนนี้อาจจะลองที่อาจจะข้างละ30
EU
unit ก่อนก็ได้
อ่า
นะครับแล้วเราก็
อืม
follow up ไปนะฮะสัก1เดือนดูว่า
อืม
ครับ
กรามเราเนี่ยเล็กลงแค่ไหนแล้วอาจจะมาฉีดเพิ่มเ
อ๋อ
อืม
พราะบางครั้งฉีดมากไปก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
ครับคุณหมอคะเวลาฉีดเข้าไปตรงผิวหนังเนี่ยมันก็จะอยู่ในบริเวณนี้ใช่ไหม
คือโบท็อกเนี่ยมันจะค่อนข้างจะ จำเพาะกับกล้ามเนื้อฉีดไปเนี่ยไม่ได้ออกฤทธิ์ที่ผิวหนังนะฮะออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อ
อืม
คือมัน
อย่างนี้ค่ากัน30 ซีซี
มันไปสลายหรือว่ามัน
unit ฮะ unit
unit
ไปสลายหรือว่ามันไปทำอะไรปฏิกิริยากับเนื้อของเราฮะคุณหมอ
มันเข้าไปที่กล้ามเนื้อฮะแล้วก็ไปจับมันจะมีตัวที่ ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอัมพาตเป็นเรื่องของ
ครับ
สารสื่อประสาทนะฮะทำให้หลั่งน้อยลงและทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเป็นอัมพาตชั่วคราว
ครับ อืม ฮะ
พอเป็นอัมพาตชั่วคราวเนี่ยถ้าเกิดเราไปฉีดริ้วรอยต่างๆปกติเวลาเรา
ครับ
ยิ้มนะฮะจะเห็นรอย ตีนกาใช่ไหมฮะ
อ่าค่ะ
ครับ
เราก็ทำให้บล็อกทำให้ขยับกล้ามเนื้อส่วนนั้นไม่ได้เป็นแบบเฉพาะที่แต่ว่าไปฉีดกรามเนี่ย
ครับ
กรามก็คือจะขยับได้น้อยลงนะฮะแต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันจะค่อยๆฝ่อพอฝ่อกล้ามเนื้อฝ่อไม่ได้ใช้งานมากๆก็ฝ่อฝ่อก็เลยเล็กลงก็เลยเรียวขึ้น
ฮะ ครับ อืม อ๋อ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
แล้วอย่างน้องเกมล่ะคะ
ครับผม อย่างน้องเกมเนี่ย
อ่ะกล้องค่
อาจ
จะดีไหมเนี่ย
ะ
อย่างน้องเกมเนี่ยอาจจะมีเรื่องริ้วรอยอย่างเช่นที่หน้าผากนะฮะลองเลิกหน้าผากขึ้นสิฮะ
เลิกสิคะ
เลิกเลิก
เปิดปั้นเหน่งสิคะ
ไม่อย่างเงี้ยค่ะทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
มองขึ้นนะฮะมองขึ้น
มองขึ้นอ่ะไม่ใช่อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เงยหน้าฮะมองขึ้น
อ๋ออ๋อ
เอาตามอง
ฮะโอเค
ตีนกาใช่ไหม
ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็จะมีร
อ๋อ
อ่า
อยขีดนะฮะตามขวางอย่างเงี้ยฮะเราสามารถที่จะบล็อกได้
อ๋อ
ทำให้ดูเด็กลง
อืม
ครับผม
พอละ <laughs> เอามาที่
แต่
กลับมาที่
ไม่ไม่ ไม่
มีดีกว่าค่ะ
เคสใหญ่มาที่เคสใหญ่
ของมีเนี่ยซูมค่ะกล้องคะซูมเข้าที่หน้ามีค่ะว่ามีต้องทำอะไรบ้างคะคุณหมอ
กูว่าแล้วมันไม่พ้น
หนูอยากรู้มากๆว่าควรจะกี่เข็มอะไรยังไงฉีดอะไรบ้างค่ะกล้องซูมค่ะหน้ามีค่ะ
พี่ประวานนี่รู้สึกแบบแหมช่วงนี้เอาคืนเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะนี่ค่ะหน้ามี
ถ้าเกิดเป็นของคุณตู่เนี่ยอาจจะไม่ต้องฉีดฮะอาบเลยดีกว่า
โจ ว้าย
แรงตรงนี้แหละ
ยังไงหมอมันเกินเยียวยาเหรอ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับพูดเล่นฮะก็คือฉีดเฉพาะหางตาก็พอเพราะว่าอย่างอื่นริ้วรอยก็ไม่ค่อยเยอะ
ฮะ กรามมีชั้นเล็กไหมฮะ
ความจริงก็น่าโอเคอยู่แล้วนะครับก็เรียวแล้วฮะ แต่อาจจะต้องไปทำอย่างอื่นแทน
หาง หง
หางหงหางหง
หางหงเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ล่องน้ำลึกมีมาหรือยัง
เรียกร่องน้ำหมากฮะ
เอาล่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมากร่องน้ำหมากมีมายังคะมาแล้วแน่
ล่องน้ำหมากก็มาแล้วอ่ะอย่างนี้ ไป
อย่างเงี้ยอาจจะต้องฉีดฟิลเลอร์
เลย โอ้โห
เพราะว่าเริ่มมีความหย่อนคล้อยบ้างเล็กน้อย
อ๋อเหรอฮะ
หย่อนคล้อยก็มันก็เป็นตามวัยนะคุณแม่คุณแม่ต้องเข้าใจ
ครับครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญและมี
ครับผม
ใช่ค่ะ
ประสบการณ์ในการทำงานเพราะการตำแหน่งที่จิ้มเนี่ยมันมีอาจจะมีกล้ามเนื้อมีประสาท
ใช่ครับผม มีอันตรายได้
อันตรายได้เพราะฉะนั้นอย่าไปหมอกระปุกหมอกระเป๋านะคะ
อ่าค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือคุณหมอจะวิเคราะห์ว่าใครที่จะเหมาะกับโบท็อก
อ่าฮะ
ใครที่เหมาะฟิลเลอร์ใครเหมาะอย่างนี้คือต้องมีโบท็อกแล้วก็ร้อยไหม
เวอร์
ต้องทุบหน้าด้วยไหมฮะอย่างเงี้ย
ครับผมอาจ
ต้อง
อืม
ต้องอะไรนะ
ทุบหน้าด้วยไหมฮะอย่างเงี้ย
ครบนะ
ทุบหน้า
ทุบเหรอฮะ
คือดิฉันสงสัยว่าเมโสคืออะไรจริง
โอเคฮะ meso นี่คือการฉีดยาเข้าไปนะฮะยาก็มีหลายแบบอาจเป็นยาที่
ๆอ่า
เมโซหน้าใส
meso หน้าใสนะฮะ
อ่า
meso fat ก็คือฉีดสลายไขมัน
อ่า อ๋อค่ะ
นะหรือจะเป็น meso hair ทำก็คือฉีดเพื่อให้ผมมันขึ้นดกดำขึ้นมา
อืม อืม
อุ้ยตายมีหลายเมโสมาก
โอ้เหรอฮะ
ใช่
ดิฉัน
ค่ะแต่
ครับ
สนใจ meso fat นี่แหละ
อีนี่ มีโสค่ะ
ฉีดสลายไขมัน
อีนี่ก็มีโสค่ะ
โสเพณีค่ะดิฉัน
โสโครก
โสโครกค่ะตายคุณหมอมาเลิศมากอย่างนี้มันหมดเบรกเขาบอกให้เบรกก่อนคุณหมอทีแรกจะให้เบรกเดียวปรากฏว่า
โอ๊ยตาย อ่า
SMS และสายรออยู่
ครับผม
อ่า
ครับ
อยู่ต่ออีกสักเบรกได้ไหมคะ
ได้ครับผม
อย่างนั้นพักสักครู่เนาะ
ฮะ
ใช่ค่ะ
พักสักครู่
ยังมีคำถามอีกเยอะเลย
มีคำถามอีกเยอะและ
ฮะ
ถูกต้อง
พร้อมจะยกสายใครอยากปรึกษาคุณหมอต่างๆเตรียมยกสายหรือถ้ายกแล้วไม่ติด SMS มาเลยคุณหมอตอบสดตอบจริงที่นี่ที่เดียวในการ
ครับ
G-Space Redbeat ช่วงนี้พักสักครู่จ้า
ครับ
ค่ะ
เคมีใกล้กันนะ